สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ThannThann อยู่ใน map Livetopia เช่นเคย เอ๊ะ และข้างหลังนะท่านเนี่ยมีอะไรอะ่ะไหนท่านลองเข้าไปดูสิ <gasps> เย่เย่มีวงล้อเสี่ยงโชคด้วย ไหนท่านลองเข้าไปเสี่ยงดูสิ เย้ เราได้บ้านอาลาดินด้วยไหนท่านลองดูสิอ่าได้จริงๆด้วย เพราะฉะนั้นเราไปดูกันค่ะ ว่าข้างในจะสวยงามขนาดไหน และจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ เอ๊ะแต่ก่อนอื่นเรามาสุ่มกล่องของขวัญซะหน่อยอ่ามีอีกอันนึงเพิ่มมาเพราะฉะนั้นเรามาสุ่มกันค่ะ เอ๊ะเราได้อะไรเอ่ย ได้แบงค์นะคะ เราไปกันค่ะ งั้นเราขี่ อุ๊ย งั้นเราขี่ม้าไปเลย ดีไหม เออขี่ไปเลยโอ้อ่ะ แล้วเราก็ขี่มาตรงนี้นะคะฟืดไป อ่าเดี๋ยวเราก็มาสร้างบ้านตรงนี้นะคะ กดสร้างเลยแล้วก็เอาเป็นบ้านอลาดินนั่นเอง ว้าวอ่ะท่านปิดตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวท่านจะซูมให้เพื่อนๆดูใน ตรงนอกบ้านนะคะว่าสวยงามนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย อ่า เราลองเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะคะ นี่ อ่า ก็มีเป็น ห้องนั่งเล่นนะคะนี่ ก็นั่งคุยกันได้นะคะ มีทีวีจอใหญ่จอหนึ่ง อ่า แล้วก็มีเป็นห้องครัวขนาดย่อม เอ้ย ห้องทานอาหารขนาดย่อมๆนะคะ แล้วก็มีเป็น ที่นั่งคุยกันตรงนี้ก็อันนี้ทันไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเรียกว่าอะไรเนาะ แต่ก็น่าจะเอาไว้ที่นั่งคุยกันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือห้องครัวขนาดย่อมๆ แล้วก็มีเทียนอยู่ตรงกลางนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองค่ะ อุ๊ย บ้านตกแต่งสไตล์อาหรับนี่สวยงามมากๆเลย อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้คือประตูทางเข้ามาในการทางลืมไปค่ะ อ่ะ เราก็ขึ้นมาตรงชั้นสองเลย อ่า นี่นี่ก็เป็นที่นั่งคุยกันนะคะ เอ๊ะ ทำไมตรงนี้คลิกได้เนี่ยถ้าลองคลิกซิ <gasps> ทำไมมีประตูออกมาล่ะ ไม่ได้การแล้วท่านต้องลองเข้าไปดู ฮึบ ปีนไปเลย โอ๊ะอ๋อนั่นมันตะเกียงนี่ ไหนลองดูซิ เอ๊ะ นี่มันตะเกียงของเจนี่นี่นา ไหนท่านลองดูซิ ฟึบ เอ๊ะ จะมียักษ์ออกมาไหมนะ ก็ไม่มีนะ แต่ท่านได้ตะเกียงเป็นคอลเลกชันนั่นเอง อ่า เพราะฉะนั้นเราอ่าหาทางกลับ อ๋อ ทางกลับอยู่ตรงนี้นั่นเองใช่ไหม ทางกลับอยู่ตรงไหน แง่ โอ๊ะ นี่ไง หรือเปล่า อ่า ใช่ด้วย โอเค งั้นเรามาสำรวจต่อกันค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะคะ แล้วก็มี ที่แต่งหน้านะคะ ที่ทำผมอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีเตียงนอนเด็ก มีเปลเด็ก แล้วก็ที่นั่งคุยกันนะคะ อันนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ ดูสิคะ สไตล์อาหรับเลย อ่า โอเค เราลองไปดูห้องต่อไปกันค่ะ ห้องต่อไปก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ถัดไป อ่า ก็จะมีเป็นเต็นท์นะคะ ไม่รู้จะกางทำไมในร่มนะคะ ก็กำลังงงอยู่นะคะ งั้นไม่เป็นไรค่ะ เป็นของเขาแล้วกันเนาะ อ่า นี่ก็คือคอมพิวเตอร์นะคะ ทำงานได้ อ่า อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรอีกหรือเปล่า อ่ะ เผื่อลงไปข้างล่างเราจะเจอแบบข้างนอกบ้านแถวๆบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ อ่า อะไรเอ่ย อ่า มีจริงๆด้วย ตรงนี้คืออะไรเอ่ย อ่า มีเป็นสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ว่ายน้ำได้ด้วย อ่า แล้วก็มีเป็นที่นั่งคุยกันเหมือนนั่งคุยกันแล้วก็ปล่อยให้เด็กอะไรอย่างนี้ว่ายน้ำนะคะ อ่า เดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปดูนะคะ อ่า ตรงนี้ก็เป็นเหมือนจะเป็นพรมนะคะ ซึ่งทันไม่ อ่า เอาไว้วางของวางพวกนั่นนี่นะคะ แล้วก็ อ่า เป็นโต๊ะทานนะคะ โต๊ะทานอาหารเอามาทานอาหารได้ด้วย แล้วก็สามารถนั่งคุยกันได้ด้วยค่ะ อ่า เอ๊ะ มีอะไรอีกไหมนะ โอเค ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้น อะไรเอ่ย โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่เอ๊ะ เราลืมอะไรนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก ThannThann ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ